พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สองบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด พี่น้อง ขอให้ท่านอดทนต่อความโง่เขลาของข้าพเจ้าสักเล็กน้อย แต่ความจริงท่านก็อดทนอยู่แล้ว ข้าพเจ้าห่วงแหนท่านทั้งหลายอย่างที่พระเจ้าทรงห่วงแหน เพราะข้าพเจ้ามั่นท่านไว้กับชายคนเดียว เพื่อถวายประดุจพรหมจารีบริสุทธิ์แด่พระคริสต์เจ้า แต่ข้าพเจ้าเกรงว่า งูหลอกลวงนางเอวาด้วยกลอุบายของมันฉันใด ความคิดของท่าน อาจถูกหลอกลวงให้หันไปจากความซื่อสัตย์และบริสุทธิ์ต่อพระคริสต์เจ้าฉันนั้น เพราะถ้าผู้ใดมาประกาศพระเยซูเจ้าอีกองค์หนึ่ง แตกต่างไปจากองค์ที่เราได้ประกาศ หรือถ้าท่าน ได้รับพระจิตเจ้าอีกองค์หนึ่งซึ่งต่างไปจากองค์ที่ท่านได้รับ หรือรับข่าวดีแตกต่างไปจากข่าวดีที่ท่านได้รับ ท่านก็ยอมรับได้อย่างง่ายดาย ข้าพเจ้าคิดว่า ตนเองไม่ด้อยไปกว่าบรรดาอัครสาวกชั้นพิเศษเหล่านั้นแม้แต่น้อย แม้ข้าพเจ้าจะพูดไม่เก่ง ข้าพเจ้าก็มีความรู้ดี เราแสดงความจริงข้อนี้ ให้เป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่ท่านทั้งหลายแล้วในทุกกรณี ข้าพเจ้าทำผิดหรือ ที่ไม่ถ่อมตนเพื่อยกย่องท่าน เมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวดีของพระเจ้าให้กับท่านทั้งหลายโดยไม่คิดค่าจ้าง ข้าพเจ้าปล้นพระศาสนจักรอื่นๆยอมรับค่าจ้างจากเขาเพื่อมารับใช้ท่าน เมื่อข้าพเจ้าอยู่กับท่านทั้งหลาย และมีความจำเป็นต้องใช้จ่าย ข้าพเจ้าไม่เคยเป็นภาระให้ผู้ใด เพราะบรรดาพี่น้องที่มาจากแคว้นมาซิโดเนีย จุนเจือข้าพเจ้าตามความต้องการ ข้าพเจ้าพยายามที่จะไม่เป็นภาระแก่ท่านในทุกๆเรื่อง และพยายามทำเช่นนี้ต่อไป ความจริงของพระคริสต์เจ้าอยู่ในข้าพเจ้าแน่นอนฉันใด จะไม่มีผู้ใดห้ามข้าพเจ้ามิให้โอ้อวดตนเองในเรื่องนี้ ในดินแดนแคว้นอาคายาได้ฉันนั้น เพราะเหตุใดเล่า เพราะข้าพเจ้าไม่ได้รักท่านกระนั้นหรือ พระเจ้าทรงทราบดีว่าข้าพเจ้ารักท่าน บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่หก ข้อ เจ็ดถึงสิบห้า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า เมื่อท่านอธิษฐานภาวนา จงอย่าพูดซ้ำเหมือนคนต่างศาสนา เขาคิดว่าถ้าเขาพูดมากพระเจ้าจะทรงสดับฟัง อย่าทำเหมือนเขาเลย เพราะพระบิดาของท่านทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการอะไร ก่อนที่ท่านจะขอเสียอีก เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงอธิษฐานภาวนาดังนี้ ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด เพราะถ้าท่านให้อภัยผู้ทำความผิด พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ก็จะประทานอภัยแก่ท่านด้วย แต่ถ้าท่านไม่ให้อภัยผู้ทำความผิด พระบิดาของท่านก็จะไม่ประทานอภัยแก่ท่านเช่นเดียวกัน
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ เนื้อหาในจดหมายตอนนี้พูดถึงการป้องกันตนเองจากผู้ประกาศจอมปลอมที่แทรกเข้ามาในกลุ่มคริสตชนชาวโครินธ์ เปาโลยอมรับว่าท่านมีความรู้สึกหวงแหนพวกเขาอย่างที่พระเจ้าทรงหวงแหน ท่านเปรียบตัวท่านเองเหมือนพ่อคนหนึ่ง ที่ได้มั่นลูกสาวของตนไว้ว่าจะให้แต่งงานกับชายผู้หนึ่ง คือพระเยซูเจ้า แต่เธอกลับไปหาชายคนอื่น ท่านจึงรู้สึกผิดหวัง ท่านถามชาวโครินธ์ว่าเมื่อเปรียบตัวท่านกับประกาศกเทียมเหล่านั้น ท่านไม่ดีตรงไหน ถึงแม้ท่านจะพูดไม่เก่ง แต่ท่านก็มีความรู้ดี เพราะท่านได้เรียนรู้จากพระเจ้า และได้แสดงความจริงข้อนี้ให้เป็นที่ประจักษ์แจ้ง แก่ชาวโครินธ์ทั้งหลายแล้ว ชาวโครินธ์อาจได้ยินนักเทศน์ปลอมเหล่านี้พูดให้ฟังว่า เปาโลได้รับค่าจ้างจากชาวโครินธ์ในการประกาศข่าวดีให้กับพวกเขา ซึ่งในความเป็นจริงท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าประกาศข่าวดีของพระเจ้าให้กับท่านทั้งหลายโดยไม่คิดค่าจ้าง เพื่อมิให้เป็นภาระแก่กลุ่มคริสตชนท่านจึงทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นช่างทำกระโจม และได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องคริสตชนบางคนชาวมาซิโดเนียเป็นต้น เปาโลบอกชาวโครินธ์ว่าท่านรักพวกเขา และเมื่อท่านมาอยู่กับพวกเขาท่านไม่ได้รับเงินทองจากพวกเขาเพื่อนำมาเลี้ยงชีพของท่านเลย เพราะท่านไม่ต้องการเป็นภาระแก่ใคร ท่านเพียงแต่นำข่าวดีของพระคริสต์เจ้ามาให้พวกเขาโดยไม่คิดค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เปาโลเปรียบผู้ประกาศจอมปลอมว่าเป็นเหมือนซาตานที่ใช้เล่ห์กลล่อลวงเอวาให้ผิดหลง และเป็นเหตุให้มนุษยชาติต้องพินาศและพวกเขาก็กำลังทำให้ชาวโครินธ์พินาศไปด้วย ถ้าชาวโครินธ์คิดว่าการกระทำของท่านดังที่กล่าวมาเป็นความโง่ ท่านก็ขอให้เขามีความอดทนต่อท่าน ท่านพูดในลักษณะเสียดสีบ้างเล็กน้อยเมื่อท่านพูดกับชาวโครินธ์ว่า ความจริงท่านก็อดทนอยู่แล้ว หมายความว่าชาวโครินธ์อดทนต่อความโง่ได้ พวกเขาเชื่อผู้ประกาศจอมปลอมที่โง่และเข้ามาสอนสิ่งที่ผิดๆพวกเขายังรับได้ ท่านผู้ฟังครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของความยากลำบากของเปาโลในการประกาศพระวาจาของพระเจ้า ท่านมีความวิตกกังวลมาโดยตลอดว่าเมื่อท่านจากกลุ่มคริสตชนไปแล้วจะมีคนเข้ามาทำลายงานของท่านด้วยการบิดเบือนและหว่านคำสอนที่ผิดลงในใจของประชาชน ซึ่งความเป็นห่วงนี้ท่านก็ได้พูดกับกลุ่มคริสตชนชาวเมืองเอเฟซัส เมื่อท่านพบและอำลาพวกเขาที่มิเลตัส แต่ท่านก็ฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระวาจาของพระเจ้า ของปลอมมีอยู่ทั่วไปครับท่านผู้ฟัง แม้ในการประกาศพระวาจาของพระเจ้าด้วย จึงจำเป็นที่เราต้องภาวนาวอนขอพระจิตเจ้าทรงช่วยเราอยู่เสมอ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน